สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดต การปลูกเงาะ ที่สวน ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ โตขึ้นบ้างหรือยังนะครับ ก็ไม่ได้ ลงคลิปนานแล้ว ก็เป็นเงาะ ที่ซื้อมาปลูก ปลูกไว้เมื่อสองปีนะครับ ประมาณสองปี กว่าๆนะครับ ต้นพันธุ์ก็ไม่ใหญ่นะครับ ต้นพันธุ์เล็กๆผอมๆนะครับ ก็คิดว่าจะไม่โต ปลูกไปปลูกมาก็ โตขึ้นนะครับ โตขึ้นโตขึ้น เป็นทรงพุ่มที่เริ่ม กว้าง ขยายนะครับขยายกว้างออกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เป็นเงาะโรงเรียนนะครับ ใบก็เขียวเลยนะครับตอนนี้ ใบเขียวงามนะครับ การปลูกเงาะนะครับ เงาะนี่ขาดน้ำไม่ได้นะครับ น้ำนี่รดตลอด รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ ที่โคกนะครับเนี่ยก็เป็นการยก ยกโคกขึ้นมานิดนึงนะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็ทำเป็น เป็นนูนเหมือนกับปลูกทุเรียนนั่นแหละนะครับ นูนหลังเต่านิดนึงแล้วก็ทำขอบ เราให้น้ำก็น้ำก็จะขังอยู่ใน ในโคก มันก็จะซึมลง ตามนี่ครับริมโคก ก็จะทำให้ริม ริมโคกแล้วก็ตัวโคกเนี่ยจะมีความชุ่มอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ใช้สายยางนะครับสายยางมาวางแล้วก็เปิดเปิดก๊อก ทิ้งไว้เลยก็ได้นะครับ ที่ผมทำนะครับ ถ้าเราไม่อยากจะฉีดนะครับ วางไว้แล้วก็เปิดก๊อกน้ำปล่อยน้ำใส่เลยนะครับ เนี่ยผมก็ทำมาแบบนี้นะครับ ปลูกที่แรกก็ กระท่อนกระแท่นนะครับ มันจะเป็นเหมือนจะไม่รอดนะครับ พอเรามา ให้น้ำ ให้น้ำมีความชุ่มตลอดเวลา มันก็จะ แทงยอดออกมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยขึ้นมานะครับ เป็นยอด เนี่ยยอดของเงาะ ยอดอ่อนประมาณนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ ที่แรกผมก็ตกใจนะครับ นึกว่ามันมันเป็นอะไรนะครับ มันจะออกเหลืองๆนะครับ เหลืองๆเหมือนจะ เหมือนจะไม่โตนะครับ เดี๋ยวต่อไปมันก็จะโตขึ้นโตขึ้นนะครับ ใบยอด มันจะโตเหมือนกับใบพวกนี้นะครับนี่ นี่ ดูแลรักษาก็ง่ายนะครับง่าย ตัวหลักก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์เหมือนเดิมนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ขี้ไก่อัดเม็ดใส่เลย ก็จะมีปุ๋ย สูตรเสมอใส่บ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ไตรโคเดอร์มาก็ พ่นเหมือนกันนะครับ เนี่ยผมมาพ่นที่โคนต้นนะครับ ดูโคนต้นเลย นี่ครับอันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับนี่ใส่ที่โคนต้นเหมือนกันกับทุเรียน นี่ครับ มีแต่เม็ดปุ๋ยนะครับเม็ดปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด นี่ครับ แข็งแรงนะครับเงาะนี่แข็งแรงมากนะครับต้น ที่โคนต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็มาติดตามดู การปลูกเงาะนะครับผมปลูกไว้ประจำสวนหนึ่งต้น ก็หวังว่าคงจะได้กินนะครับ ปลูกไว้กิน ไม่ใช่เป็นการปลูกแบบพาณิชย์นะครับเราปลูก ประจำสวนไว้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ คนเกษตรมือใหม่ครับผม ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ